ครับสวัสดีตอนค่ำครับ พี่น้องพลังบวกทุกท่านครับ กับมื้อนี้ก็สิ มาแจ้งครับ ประชาสัมพันธ์นี้ก็ล่ะครับ เรื่องงานคอนเสิร์ต แม่นกน้อยอุไรพรนะฮะ อืม ครับ เสียงอีสานไลฟ์โชว์นะครับอืมวันที่สิบแปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ราคาบัตรกลุ่มปิดกะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนครับ ทักไปที่เพจพลังบวกผ้ามวลนะครับเด้อครับแอดมินที่ถ่า ถึงท่านก็กลุ่มครับอืมกันเข้าไปจ่อหลายมันกะ มันอังกันไหมพี่น้องครับ เริ่มเนิ่นๆนะครับเมื่อนี้มือกับเป้าซื้อเข้าไปครับ แอดมินรอท่านที่จะดึงท่านเข้ากลุ่มอยู่ท่านซื้อบัตรซื้อ โอนเงินอย่างต่างๆแล้วก็ส่งสลิปไป หาแอดมินครับที่เพจพลัง ที่เพจพลังมวลครับ ครับ เพิ่นก็รอถ่า พาพี่น้องเข้ากลุ่มครับ เออมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวดีมากครับมื้อนี้ก็ บัตรกลุ่มปิดก็ขึ้นร้อยกว่าแล้วครับเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเฮาสิได้ห้าร้อยครับ ขึ้นไปสิได้ใช้โยนะครับผมอืม ให้ได้จักห้าร้อยไปนี่ยังต่ำครับอืม ก็ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อครับเข้าใจอยู่ตอนนี้ก็เศรษฐกิจมันก็ บ่ทันดีปานใดก็เริ่มสิดีขึ้นแล้วครับราคายางก็กิโลละเก้าสิบแล้วอืมรัฐบาลมันก็พยายาม เฮ็ดให้เศรษฐกิจดีขึ้นอยู่ครับอืมข้าวก็ตันหนึ่งก็แพงอยู่แต่ว่าสิบ่มีข้าวขายดอกคือพี่น้องบ้านเฮาก็ได้ครับ เอาซอยกันครับจะได้กันถึงเป้าหมายครับอืมพวกเฮาทีม พลังบวกนี่ครับ ก็ มีหยังก็คอยเว้าจากันครับอืมเฮาก็อย่าไป อันนั้นกันครับอืมมีหยังก็ปรึกษากันให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ เพราะว่าเฮาเดินทางมาร่วมกันแล้วครับเล็กๆน้อยๆก็ให้อภัยกันเด้อพี่น้องเอ้ยครับอืม เออจากช่องน้อยผมก็ได้เฮ็ดคลิป ให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านนะครับอืมให้เฮามาสามัคคี ปองดอง สิ่งไหนที่กระทบกระทั่งเล็กน้อยเฮาก็ให้อภัยกันครับอืมเพราะว่าเฮาก็ อยู่ด้วยกันมา แปดเก้าเดือนแล้วครับอืมที่เฮาสู้กันมา ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สิ่งใดที่น้อยๆก็ให้อภัยกันไปครับบ่เป็นหยังดอกเฮา เฮาเป็นพลังบวกนะครับต้องคิดบวก นะครับ ต้องคิดบวกเพื่อให้ งานเราเดินหน้านะครับเดี๋ยวนี้งานก็ ไปได้หลายแล้วครับแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับอืมแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ โฆษณาเดี๋ยวนี้รอแต่พี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิดแล้วครับเข้าไปซอยกันครับให้มันได้ให้งานนี้ผ่านไปได้ครับ เออ งานนี้ครับวันที่สิบแปดมีนากับประกาศข่าวให้พี่น้องทราบทีหนึ่ง หรือผู้ใดมีวิธีการแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับเด้อ เออเสียงอีสานนะไลฟ์โชว์นะครับ ก็มีนางรองรับเชิญกับลูกสาวเฮาครับ ล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่ครับกันมากันมาเป็นนางรองรับเชิญ ปอยฝ้ายมาลัยพรอีกคนหนึ่งครับอืมก็เป็นนางรองรับเชิญครับอืม ก็ซอยกันไปครับ ขาดเสียบ่ได้ครับมีอันนี้จัดพิเศษครับพิเศษที่วงอื่นก็สิบ่มีมั้งครับ งานนี้ก็เต้นบาสโลปครับจากทีมงานคุณนาย น้องประธานท่านยศผู้เขียวครับมาจากแก่พุ่มครับ ก็มาแสดงนะเต้นบาสโลป ให้พี่น้องป้องไป บ้านเฮาได้เมืองนะครับเด้อ เฮาก็ติดตามเราโอ้ยเพิ่นป้อนงามเต้นงามอีหลีครับอันนี้บ่ได้อวยกันเด้อครับเด้อ ให้เขามาเมืองกัน ซื้อบัตรซื้อปี้เขาไปเมืองครับ อันนี้มีการไล่สดไปทั่วโลกแล้วพี่น้องครับเอาบัตรราคากลุ่มปิดกันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนครับ ทักไปที่ไอ้เพจ พลังม่วนนะครับ ทักไปเพจพลังม่วนครับ ครับเพิ่นก็สิรอเอาเข้ากลุ่ม แอดมินก็สิรอเอาเข้ากลุ่มครับ ถ้าโอนเงินแล้วไปแล้วก็ส่งสลิปไปเพิ่นนะครับเด้อครับ ฟ้าฟ้าฟ้าพอบ่ได้ฮอดมื้อเลยอีก สองสาม มื้อนึงครับ เออเดี๋ยวนี้กลุ่มปิดเฮาก็ ก็ถือว่าบ่หลายครับอืมแต่ว่ามื้ออื่นมื้อก็ได้ถึงห้าร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยครับ ซอยกันครับ เพราะค่าใช้จ่ายเฮาก็สูงอืมครับเดี๋ยวนี้ การประชาสัมพันธ์ครับ ของน้องบัวลพิวมันอยู่หน้างานก็เฮ็ดงานผู้เดียวครับอืมตากแดดเป็นแต่ละตนครับอันนี้เห็นต้องเข้าใจ ตัวคนในงานบอกผมก็นั่งอยู่ห่มอยู่แล้วอืม ไล่สดให้กำลังใจน้องชายครับ เพิ่นสู่มันอยู่หน้าด่านอยู่ก็อยู่ผู้เดียวพร้อมกัน <laughs> เอาสู่ไปได้น้องบัวลพิวเด้อน้องเสียแหลมครับ เออพวกพี่ๆ พวกนี้ก็ พิมพ์ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจอยู่ครับอืมเขาก็ ทำไปให้งานน้องเขาก็อยู่หน้างานครับเตรียมงานเกียรติที่ ทำหมองจอดรถไปถ่ายพี่น้องนะครับบริการพี่น้องครับอืม วันที่สิบเจ็ดเท่ากับที่ประชาสัมพันธ์ ในการซื้อบัตรซื้อปีก็มีอิเล็กโทรนครับอืมอันนี้ก็ไลฟ์สด ทาง YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องเมืองกับผู้ใดบ่ได้มาเด้อ ทีมงานพลังบวกเขาก็ได้ครับผู้ใดมาก็มาพอกันอยู่หั่นล่ะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับรักกันไว้ครับจับมือกันไป ประคองกันไป ให้ถึงจุดหมายครับอืม ให้ลูกสาวถึงจุดหมายครับ พวกที่เขามาพวกผมก็มาในการบ่มีครับบ่มีออกกันในเด้อ บ่มีผู้เอ่อบ่มีผู้จัดครับ มีแต่ร่วมมือกันครับอืมเป็นทีมพลังบวก เออบ่มีออกกันในบ่มีผู้จัดนะครับเด้อ เพื่อให้ลูก หลาลำละครเฮามีเวทีที่ยืน อันทรงเกียรติครับ งานวันที่สิบแปดเป็นงานใหญ่แล้วล่ะครับผมอืมอืมงานใหญ่ให้ลูกยืน สง่างาม ไปไปที่เป็นไปได้บ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง ทีมงานพลังบวกเฮาครับซอยกัน เพื่อให้งานลุล่วงไปดีนะครับ ลูกเฮาก็มีเวทียืนครับ ก็ซอยกันเด้อพี่น้องครับผมอืมฝ่ายเฮาก็บ่มีหยังครับบ่มี สิเข้ามาเอาผลประโยชน์บ่มีหรอกครับมีแต่ด้วยความรักลูกเออสิคอยกันจูงมือกันนี่บ่มี ใบมีผลประโยชน์ยังแอบแฝงนะครับเด้อทุกคนครับผมก็การันตีเลยครับทีมพลังบวกเฮานี่ มีแต่น้ำใจที่มาซอยกัน ให้น้องไอ้ลูกเต้านี่มีที่ยืน มีสถานที่ขึ้นร้องเพลงอันใหญ่ๆเฮาก็อยากให้วงใหญ่บ่ล่ะครับเพราะว่า มันยังสิดังไหมกับวงน้อยก็ดังน้อยวงใหญ่มันก็ดังใหญ่คนรู้จักหลายครับ ก็ เอฟ ซี มันก็วงใหญ่ เอฟ ซี ก็หลายกว่าวงน้อยครับ อืมเอาก็ดึง เอฟ ซี ให้เพิ่นรู้จักหลายไปทั่วโลกครับอันนี้ถือว่าโปรโมทลูกสาว ลาลำละครครับอืม เออเพื่อให้จุดถึงฝันครับเดินนี้เขาก็เดินมาได้ เพราะเครื่องทางดอกอืมตามเพลงที่ลูกเคยร้องไว้ล่ะครับ ก็คงสิเดินหน้าต่อไปเด้อพี่น้องครับอืม เอาซอยกันซอยกันซื้อบัตรซื้อปี บัตรกลุ่มปีก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนครับ ถ้าไปที่ เพจพลังมวลครับเด้อครับก็รอถ่าแอดมินครับรอถ่านี่เร็วครับ ซื้อเร็วทักเร็วมันก็ดึงกอบกลุ่มเร็วไปปูสารเล่าหน้าห้านครับอืมอันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ไปซอยกัน พวกพี่น้องป้องปลายที่อยู่ใกล้บริเวณงานครับ งานนี้ก็จัดอยู่ บ้านแบก ตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับบริเวณใกล้ท่านนั่นกลับไปเมืองหนาเวที เมืองหนาห้านครับสถานที่กว้างขวางมองจอดรถโอ้ยครับโอวาครับเดี๋ยวนี้ปรับที่เกียรติที่ไว้ให้เอา ซอยกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเฮาครับบ่ซอยกันจะบ่ได้ซอยเฮาล่ะครับ เอาฝากไว้ท่านี้ก่อนล่ะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับเอาเดี๋ยวสิมาว่ากันไหมครับสวัสดีครับ